สวัสดีครับผม วันนี้ผม มารีวิว แท่นตัดไฟเบอร์นะครับ ขนาด สิบสี่ นิ้วนะครับ ของ dewalt นะครับ อันนี้ก็ เป็นแบรนด์ฝรั่งนะครับ ซึ่งน่าจะ โดนจีนซื้อกิจการไปแล้วมั้งครับเนี่ย แต่ รุ่นนี้ใช้งานดีนะครับ ทน ผมใช้ทั้งลูกหมูทั้ง อะไรก็ลองใช้มาดีอยู่นะครับ dewalt น่าจะ รับประกันบริษัทเดียวกันกับสแตนเล่นะครับตัวนี้ เพราะผมเห็นมันวางขายด้วยกันเลยนะครับ dewalt
มีข้อมูลเหมือนมัวแต่รีวิว
อันนี้ก็
มีข้อมูลเข้าไป
dewalt รุ่น ดี สองแปด เจ็ดสองศูนย์นะครับ เครื่องดูแข็งแรงดีนะครับ ก็แต่ราคาตัวนี้ก็ ก็สูงอยู่นะครับ ก็ไม่ได้ถูกอะไรนะครับ พอๆกันกับ ตัวมาเทคนะครับ ข้อเสียของมันก็คือน่าจะเรื่องอะไหล่นะครับ สู้ของมาเทคไม่ได้นะครับ พวกอะไหล่พวกอะไร แต่แท่นตัดไฟเบอร์ซื้อมามันมันไม่ค่อยเสียหรอกครับ ซื้อยี่ห้ออะไรก็ เอาแบบที่มันมีแรงนะครับ ก็พวกแบรนด์มาตรฐานนี่นะครับ มี dewalt มี Bosch มี Makita นะครับ Makita แพงครับ เมื่อก่อนผมชอบ Bosch มากเลยครับ Bosch มันตัดนิ่มนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองตัดเหล็กให้ดูเสียงให้ดูอะไรนิดหน่อยนะครับ แค่เส้นเดียวนะครับ พอดีอันนี้ก็พื้นที่ไม่เหมาะกับการรีวิวนะครับ แต่ผมก็ ข้างนอกฝนตกนะครับ ก็เลยมารีวิวในอาคารนะครับ เดี๋ยวจะให้ฟังเสียงนะครับ เสียงแน่นมากเลยนะครับ อันนี้ แรงนะครับ แรง แรงกว่าพวกมาเทคนะครับ มาเทคจะไม่ค่อยแรงนะครับ แต่ว่ามัน มันใช้งานทั่วไปมันได้สบายนะครับ ถ้าชอบแรงๆก็เล่น dewalt เล่นบอสได้นะครับ รับประกันความแรงนะครับ อันนี้ แต่ช่วงแรกๆที่ผมซื้อใช้นะครับ dewalt พวกบอสพวกอะไรผมซื้อใช้บ่อยนะครับ แต่ทุกวันนี้มาลงตัวที่มาเทคนะครับ มาเทคออกรุ่นใหม่เป็น Makita เอ็ม ที นะครับแรงมากเลยนะครับ ตัดแป๊บเดียวขาดนะครับ ถือว่าน่าซื้อมาใช้มากๆเลยนะครับ อันนี้ ดูดีด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นแบรนด์ของฝรั่งนะครับ อันนี้ไม่ใช่แบรนด์จีนแดงอะไรทั้งนั้นนะครับ ผมก็ขอจบการรีวิวแท่นตัดไฟเบอร์เพียงเท่านี้นะครับ อันนี้ก็ราคาประมาณ สามพัน กว่าบาทนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมมากๆเลยนะครับ อันนี้